ขอบสนาม Top 10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 อันดับแฟนนักบอลที่แจ่มแมวที่สุด อันดับที่ 10 ครับซาร่าคาโบเนโลนักข่าวกีฬาชาวสเปนแม่สาวคนนี้ครับเป็นแฟนผู้รักษาประตูมือฉมังของราชาชุดขาวอีเก้คาซิยาสโอ้โหแหม่แบบนี้พี่อีเก้บอกผมนี่ทำประตูทุกคืนเลย อันดับที่ 9 ครับแซมคูครับเธอผู้นี้เป็นนางแบบที่เซ็กซี่โคตรๆของ FHM ครับและนี่คือแฟนกองหลังแมนยูอย่างคริสมอลลิงโอ้โหแม่หน้าตาอย่างกับนางฟ้าเลย อันดับที่ 8 ครับเมลิซาซัตตาครับนักแสดงและนางแบบชาว USA หรือสหรัฐอเมริกาครับเขาผู้นี้ครับเป็นแฟนกองกลางตัวเก่งของชาลเก้04 เควินปรินซ์บัวเต็งครับ อยากแย่งจังเลยอ่ะ อันดับที่ 7 ครับแคทเธอรีนบอมเมลนางแบบชาวเยอรมันครับ เธอผู้นี้เนี่ยเป็นแฟนสาวกองกลางตัวเก่งของบาเยิร์นมิวนิกอย่างมาริโอเกอร์เซ่ว้าว มันช่างโดนใจอะไรอย่างนี้นะน้อง อันดับที่ 6 ครับเฮเลนแฟลนาแกนครับนักแสดงสุดเซ็กซี่ชาวอังกฤษ เธอผู้นี้ครับเป็นแฟนปีกตัวจี๊ดแอสตันวิลล่าอย่างสกอตซินแคลร์แม่สวยจริงๆ อันดับที่ 5 ครับนาตาเลียเวเลสครับเป็นนางแบบสุดสยิววัย 29 ปี เป็นแฟนสาวกองหน้าค่าเหนื่อย 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์อย่างราดาเมลแฟนเก่าครับ โอ้โห เห็นแฟนเขาแบบนี้ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมแม่งเล่นไม่ค่อยเก่งแข้งขาคงอ่อนทุกคืน อันดับที่ 4 ครับมิซาโกะแอโดนครับเป็นนักร้องสุดเซ็กซี่ครับซึ่งมีอายุมากกว่าผู้รักษาประตูจากแมนยูตัวเก่งถึง 5 ปี พี่เดวิดเดเกอาครับ ได้ระดับนี้จบคลิปนี้แอดมินไม่พากแล้วนะครับไปเป็นนักบอลดีกว่าถ้าเมียจะสวยสักขนาดนี้นะ อันดับที่ 3 ครับบรูน่ามาควีซีนครับเป็นนักแสดงและนางแบบชาวบราซิล อายุแค่ 19 ปี เป็นแฟนสาวกองหน้าตัวความหวังของบาร์ซ่าอย่าง Naymar เลยครับ ส่วนผมก็หวังเหมือนกันแหละครับ หวังว่าจะมีแฟนหน้าตาแบบนี้ซะบ้างนะฮะ อันดับที่ 2 ครับซาร่าแบนเนอร์นางแบบชาวเยอรมันอายุแค่ 26 ปีมาด้วยหุ่น 33 23 35 สูงร้อยกว่าๆชอบมาชอบมา เธอคนนี้ครับเป็นแฟนสาวกับหัวใจแกนกลางเยอรมันและบาเยิร์นมิวนิกอย่างบาสเตียนชไวสไตเกอร์ โอ้โห ติดเรทว่ะและอันดับหนึ่งไม่มีใครไม่รู้จักคนนี้ครับชากีร่าเป็นนักร้องระดับโลกสุดเซ็กซี่เป็นแฟนสาวของกองหลังบาซ่าเจอราร์ดปีเก้กองหลังระดับโลกก็ต้องได้แฟนระดับโลกไปเลยครับ และนี่คือขอบสนาม Top 10 ขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดีย ขอบสนาม Top 10 ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับ มีมาทุกวันเลย